ตอนนั้นไม่มีสติ มีเสียงสั่งเห็นภาพ ได้ยินจริงๆ เห็นจริงๆ นะครับ อันนี้เป็นอาการหูแว่วแล้วก็ภาพหลอนที่พบได้ในโรคจิตเภทหรือ schizophrenia นั่นเองนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นในการหูแว่วนะครับ หูแว่วเรียกว่า auditory hallucination นะ มันมีหลายแบบตั้งแต่แบบเสียงด่าว่าตัวเอง เสียงสั่งให้ทำนู่นทำนี่ เสียงความคิดของเราเอง หรือแม้กระทั่งเสียงความคิดของคนอื่นนะครับ ส่วนอาการภาพหลอนเนี่ยมันเป็นเห็นภาพจริงๆที่แบบคนอื่นไม่เห็นแต่ว่าเราเห็นคนเดียว แล้วเราเห็นแล้วเราเชื่อว่ามีจริงๆ สมมุติคุณได้ยินเสียงหูแว่วเป็นเสียงความคิดของตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าเสียงที่มันสั่งให้ทำนู่นทำนี่ หรือเสียงด่าว่าตัวคุณว่าตัวคุณมันแย่นะครับ คุณนึกภาพสมมติคุณได้ยินแบบนั้นบ่อยๆนะ คุณจะเริ่มเชื่อเสียงที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเฮ้ยมันรู้ความคิดเราได้ไงนะครับ แล้วมันก็จะนำไปสู่อาการสิ่งที่ว่า delusion หรืออาการหวาดระแวง กลัวคนมาทำร้าย เพราะอะไร เพราะว่าเสียงเนี่ยมันรู้กระทั่งความคิดของเรา เสียงเนี่ยมันสั่งให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำตามมันก็สั่งไปเรื่อยๆ พอเป็นเยอะๆ บางทีเนี่ยเราได้ยินเสียงจากข้างบ้านนะ เราจะเริ่มหวาดระแวงแล้วว่าข้างบ้านเนี่ยไม่หวังดีกับเราหรือเปล่า เป็นพวกเดียวกับอีเสียงตัวนี้ที่อยู่ในหัวเรา หรือแบบเราอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าแบบเอ๊ะมันมีคนฝังชิปในหัวเราหรือเปล่า ทำไมมันถึงได้ยินความคิดเราตลอดเลย แล้วมันก็จะตามมาด้วยพฤติกรรมที่แบบแยกตัวจากคนอื่น ไม่ไว้ใจใครเลย แล้วก็อยู่คนเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการดำเนินโรคของโรคจิตเภทหรือ schizophrenia นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรค schizophrenia ก็สามารถถามได้เลยนะครับ